สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พี่น้อง มานี่สิพามาเขาสวนนะคะ เขาสวนเห็ดค่ะ เบิ่งดอกเขาละ เอาคือเพิ่งใบตองอยู่แม่นบ่
ของแท้เด้
ฮะ
อีหลีเขาอืมโอ้ดอกอย่างไง
แม่นบ่เขาบ่ เขาโอ้โห โอ้เห็ดเสือเห็ดเสือปะไว้ปะไว้ อื้อฮะ
สะสะออก
เนาะ ดอกนี้ก็ห้องกระเถานี่ เอ้ยเนี่ยพี่น้องละ
ดอกเขา
อืม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมัน เห็ดไข่ไง นี่ อืมกลิ่นหอม แล้วก็ปลูกไปเลยนะคะนี่พี่น้อง ปลูกไปเลย นี่ ปลูก
เสื้อ
อืมเห็ดเสือ
กำลังปลูกต้นนั้น
เพราะปีปีกายเนาะปีกายเฮาเฮาเห็นหลายดอกแต่เฮาบ่เก็บ
บ่ตัดต้นย่าง
นี่ค่ะ
ย่างมาก
อืมต้นยางเฮาก็บ่พยายามบ่ตัดพี่น้อง ต้นยางมันเกิดใหม่ แล้วก็พยายามว่าจะเหน็บเหน็บไปเรื่อยๆอยู่เด้ค่ะนี่คือมันเกิดใหม่ นี่ล่ะเป็นหยังสาเหตุคือบ่ตัดต้นยางถิ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บนะคะ เออเออ <laughs> โอ้ย
นี่เดี๋ยวท่านว่า
เตะงาใหม่
ท่านว่าตัด
โอ้โห อะไรนี่พี่น้อง เว้ย คืองามแท้ อืม คุณน่ะ ปาด ขาเห็ด อู้ กะย้อนมันได้ดอกไอ้ บู๊ย โพดคัก ไปหามูล เว้ย ขาเห็ดอันฝนกะตกดีค่ะ บางอย่างเนี่ยล่ะ เฮ้ย ฝนมาห้ามอย่างพี่น้อง
ตัดแล้วตกสิ
อืมตัดแล้วตกมาปั๊บโลดตกมาแล้วเศร้าบัดนี้ เป็นตาซังอีหลี
เนาะตั้งมัน
อิหยังคือเป็นตาซังคักแท้ติ <laughs> พู้น
ไม่เลย
พู้น
เห็นจำขึ้น อ๋อนี่เดี๋ยวดอกนี่
ใส่ ดอกน้อยบ่ โอ๊ย ถ้ามันบ่แข็งอั่นอย่าเอาเด้อ
แข็งอยู่
แข็งอยู่บ่ พี่น้องล่ะ
มัน
นี่ นี่โอ้สองดอก สองดอก ผุนเพิ่งใบตองพี่น้อง เพิ่งใบตอง อู้ บักใหญ่บ่
ไง
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน อืมนะเห็ดไข่เด่น
เอา
เอ้า เอาไปปน
ข้าตาข้าเดียวเบิ่งสิ
อืมเอาไปปนละเฮาหึ
นะ เงาหนึ่ง
ใส่
เครื่องมือสอง
เวอร์ จะเอ๋ ว้ายเฒ่า
โอ้
เว้ย เนี่ยนะ
คุณคุณ
ดอกแยงนะ
คุณดอกนึง
เห็ดเสือเห็ดเสือเอ้าดอกน้อยมันอ่ะเอาดอกนี้
ถูกแล้ว
ดอกนี้แข็ง เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวถมไว้ก่อนถมไว้ก่อน
โอ้ ข้าตาเลี้ยวเบิ่งเจ้าคุณ
เนาะย่างไปสิเหยียบดอกเห็ดได้นี่เนาะ อุ้ยดอกนี่ไหม ก็ต้องไปเก็บไก่พี่น้อง เก็บที่สวนตัวเองก็พอแล้ว
โอ้ยสองตัว
โอ๊ยคือเอามาได้ ค่าหักไหม
ดันไม่ตองขึ้นมาเลย
อุ้ยขา <laughs> อุ้ยขาเห็ด คือยาวอุ้ยน้ำสางถึงพี่น้องละ
เฮ็ดไข่ยาว ตั้งโคกนก
ป๊าด อุ้ย คือโพดคักแท้ขาเห็ด กับดอกเห็ด โอ้ โห เอา ดอกใหญ่คักดอกนี่แหม่ ผมไว้ฮะผมไว้ พูน มันสิได้แก้วเหรอตัวนี้ นี่ นี่
มีตา
ดอกนี้แม่คือโพดคักแท้นะ นี่พี่น้องละ
ดอกใหญ่เนาะ
อืมดอกใหญ่คัก นี่งามๆพร้อมเด้
เป็นไรขึ้นที่เลยว่าเนี่ย
หืม อยู่อยู่โสดพุ่นบ่แม่นบ่
นี่
โสดนี่ก็มีเลยเนาะ
นี่
ปลาย่างเด้อพี่น้อง
มาเป็นผู้ตีตา
นะเบิ่ง เบิ่งต้นยางโลด ต้นยางใหญ่มากบ้านมันเพิ่นก็มีเบี้ยน้อยขึ้นเนาะ
ต้นแม่มันมีต้นลูก
อุ้ย อุ้ย ดอกนี่นะ พี่
โอ้เถ่าแล้ว
ฮะ
สาบสาบ
เด้ อุ้ยเฒ่าพวกนี้พี่น้องละดอกย้อยขาใหญ่คัก อุ้ยอุ้ย อุ้ย ผมไว้ เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อ
เป็นดอก เนี่ยเอาเห็ดปวก
ฮะให้ปวกบ่น่ะ
เห็ดปวกเลย
เข้าแล้วบ่
เห็ดปวกแค่นั้น
อืมให้ปวกขาดำ มึงดอกพี่เฮา ขอยาวพูน <laughs> เบิ่งขาละ
โอ้ขาคือแนว
อุ้ย เนาะ ขายาวตัวใบใหม่มันหนา ผมไว้ อู้ย
โอ้เหยียบเหยียบเลย
<laughs> ดอกน้อยมันก็มี อุ้ยเนี่ยพี่น้อง พูน ขา
เดินปุด
เออ อืมหอมคัก อุ้ยเห็ดไข่นี่คือหอมคักแท้นะ
เห็ดไข่นี่
เนี่ยเขาว่าเห็ดไข่ใหญ่เนาะ ดอก คันได้บานนะคะบ่ซ้ำจานติ เบิดแล้วบ่
ยังอยู่นี่
หึ
เข้า งานเถอะ
อุ้ยพุ่น พุ่น อู้ อะ
ต้องแก่บน
อะเอาเด็ดขานออก พี่น้องดอกหนึ่ง
โอ้ขามันยืดใหญ่ไปเลย
ฮะ
ขาใหญ่
เนาะ ย่างไปตัวถีบบ่ได้เดะมันสิเหยียบเห็ด บุ้ยขาเห็ดแต่ละหม่องนะอะ เด็ดขานไว้ บื้อ
มีเดียวเขาเขาอย่าง
หึ
ตั้งแต่
ใส่
เย็ดไป
เห็ดบ่ แม่นอยู่บ่
นั่น
ว้ายเห็ดอีหลี ห่วย <laughs> เก็บไปเก็บมามันสิได้เป็นแกงพู้นติ เด็ดขานถิ้มไว้
รู้บ่
บุ้ยเฒ่า
มันเกี่ยว
เฒ่าจนเปื่อย เห็นแต่ซาก อุ้ยพี่ถึงละฮะ
เอา
อุ้ย
โอ้พระเจ้าเที่ยวเด่นมัน
บุ
เยี่ยม้
ย
เยี่ยม
เฮ้ย
ขาใหญ่ตัว
เนาะ ดอกงาม อืม เขาไม่สิแนมเห็นเนาะเขามันบ่โผล่เนาะ ยังมีอีกเด้อพี่น้องบ่ทันเบิดเดะ ยังไม่หมดนะ
อยู่ที่เลย
อยู่ไสฮึ
ที่เจ้านี่ โฟมไว้
โฟมโฟมเอ้ยนี่เด้เห็ด อันนี้บ่โอ้แล้วบ่แม่น แล้วบ่แม่น อันดอกนั้นมันเฒ่าเด้เนาะ โอ้ดอกนั้นก็เฒ่า พี่น้องละมันเกิดลามไปเบิดเด้ เนี่ยล่ะ ที่เฒ่าละ
ยัง
นี่ค่ะ
เอา
นี่เฒ่าๆนี่ ทุ่มไว้ ฮะ พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้ว ใช่ละ อันตะย่างนี่กับ โอ้ยนี่ ตะย่างนี่ก็อันนั้นอยู่เด้
แม่นอยู่บ่
ฮะ ใช่ บู อู้ดอกนี่นะ
โอ้เขาเบิด
บู ย พี่น้องมึงเนี่ยล่ะ บู
เวอร์อยู่
ย
สอง
อ่อนๆงามๆ
สองเขา สองดอก เขา
บื้อเฒ่าอะ บื้อ
พุ่นพุ่นดอกหนึ่ง
ฮะ
โอ้หัวเขา
เฮ้ยพี่น้องมึงเนี่ย พอดีได้เฮ็ดเสื้อ นั่นไงมีแต่ดอกใหญ่ๆมันเฒ่านะ อุ๊ยดอกน้อยก็มี เด้อ ดอกน้อยก็มีพี่ เนี่ยล่ะดอกน้อยก็มี เดี๋ยวปกปกดอกเฒ่าๆไว้ก่อนมันเป็นเสื้อ โอ้ นี่
เห็ดขาวนี่
นี่พี่น้องนะ อุ้ยดูยาวๆกันไปเลยนะคะพี่น้องบ่ยาวจังใดเนาะเกิดอยู่ทั่วป่าอยู่เนาะ อุ้ยพี่ดอกนึงนะ โอ้ นี่แหละพี่น้องเขาเจ้าอัน เคยได้เก็บบ่นะคะเห็ดอยู่ในป่ายาง <laughs> เห็ดไข่อยู่ในป่ายางเคยได้เก็บบ่ เอ้ยอยู่เนี่ยล่ะ มันไม่สิหน่อยเนาะคุณน่ะ
เบิ่งอีกกันดิ
นี่แต่เห็ดไข่เด้พี่น้องนี่เห็ดไข่ใหญ่เด้นี่ โอ้ย อันดอกจุ่มๆขายาวนะตอนซ่อนคัก ไม่ให้ดมมึงเนี่ย ดอกอันจุ่มๆมันนี่งามคัก นี่ เนี่ยพี่น้องนะ ให้ดูอีกรอบ สวยงามอลังการมากคุณนะ เออหอมพร้อมเด้ บูขั้นในบานนี่คือสีซ้ำจานคุณได้นี่เนาะ ดอกแข็งๆซะล่ะ อู้เนี่ย อู้จะได้ปนได้แก้วแล้วพี่น้องมื้อนี้คือสิกินได้แกงแล้วเนาะมันหมานค่ะ นี่แหละข้อดีของการอ่าปลูกต้นยางไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันเป็นธรรมชาติเด้ค่ะ ไม่ได้เอาเชื้อมา ไม่บ่ได้เอาเชื้อมาโรยมาหยังเลยพี่น้องเกิดเองตามธรรมชาตินะคะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดสนใจนะคะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายค่ะ